นอกเขาเจ้าบ่ยางครับผมอยู่ทางในพุ่นละ
ไอ้ของเขาว่าอยู่นี่ได้ขายบ่
ครับ
ขายอยู่แต่บ่ได้ยอดซ้ำข้างใน
บ่ทอทางในหรอกครับ
พอข้างใน
เขาจังไหน
เขาเก็บ40แต่เขาฉีกตัว20
เก็บ40แต่ฉีกตั๋วให้แค่20
แต่อยู่ข้างในเขาเก็บ20ก็ให้ตัว20
อ่า
แต่มาตรงนี้เขาเก็บตั๋ว40แต่เขาฉีกตั๋วให้20
ก็อ้างว่า
เก็บเงิน 40
เขาบอกอ้างว่าจังไดเขาว่า40เป็นหยังเขาเก็บ40กับ40เพราะว่าเขาก็บ่บอก
อืม อ่า
มันคือตกไปเลย
ยอดขายลดลงอยู่
ยอดขายลดลงเครื่องต่อเครื่องไกลเครื่องบ่ถึงเครื่องแล้วอยู่หุ่นขายได้14,000คันนัดขายลีได้17,000
อ่า
อันนี้มันได้แค่6,000 5,000 3,000 4,000นั่งมือ
อ่า
ลักนัด คันเป็นไปได้ก็อย่าเขาไปหม่องเก่า
อาชีพหลักเฮ็ดหยัง
อาชีพหลักก็ขายผลไม้
อ๋อขายผลไม้เบิดปี
จ้า
อ่า
ขายผลไม้เบิดปี
ครับครับครับเดือดร้อนเนาะ
เดือดร้อนแล้ว
อยากกลับไป
อยากกลับไปขายหม่องเก่า
ของไลฟ์เป็นได้กระซางค่ะ จูพุ่นนะคะเคยได้แทบทุกเต็นท์เด้ได้ทุกเต็นท์เลยมาตรงนี้ออกมาไม่มี พันได้พันนะคะแบบว่าจนบ่ายสองได้พันกว่า2,000 2,000กระแทบจับบ่ได้ค่ะ
ตลาดมันอยู่ไกล
ไอ้นี่ขายใหม่หรือขายเดิม
ขายเดิมครับตั้งแต่อยู่ตรงโน้นครับ
ที่อยู่ข้างในกับข้างนอก อันไหนขายดีกว่ากัน
ข้างในครับ
แล้วอยากกลับที่เดิม
อยากกลับครับ เพราะอันนี้มันก็อย่างนี้แหละครับ คนก็ไม่รู้จะถ้าปั้นขึ้นก็จะแห้งนะก็ต้องปั้นดูคนขนม
เลือกได้
20 บาทได้
ไอ้นี่กระถางมันเท่าไหร่
โลละ50อันนั้น20 บาท20จ้ะอันนี้บ่ work
ผักอีตูซื้อไปปลูกก็ได้
อันนี้70 บาทจ้ะ
ผู้สื่อข่าวที่เคารพอย่างสูงต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับในการ ให้ข้อมูล ก็เนื่องจากว่า มีแม่ค้าตลาดนัดวันเสาร์ของอำเภอเลิงนกทาได้ร้องเรียนผู้สื่อข่าวผมขอเรียนว่าเดิมนั้นการค้าขายนั้นในพื้นที่วันเสาร์ตลาดนัดเป็นการจัดกิจกรรมโดยเทศบาลตำบลสามแยก ในส่วนของอำเภอนั้นนะครับก็ได้ให้คำแนะนำเดิมนั้นก็จะมีการจัดขายอยู่รอบบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบริเวณสนามฟุตบอลซึ่งนะครับเทศบาลตำบลสามแยกเองมีโครงการที่จะจัดตั้งสนามกีฬามาตรฐานและตอนเช้าทุกเช้านะครับและก็เย็นก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของพี่น้องภายในเขตเทศบาลอยู่แล้วนะครับ และประกอบกับช่วงโควิดนะครับก็เลยได้ ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขยับลงมาขายด้านหลังที่ว่าการอำเภอนะครับ บริเวณถนนรอบในเขตเทศบาลก็ได้รับคำร้องเรียนว่าการจำหน่ายสินค้าบางเจ้าก็ไม่ได้ขาย เรื่องนี้ผมได้ให้ข้อเสนอกับทางเทศบาลตำบลสามแยกไปว่าการจำหน่ายสินค้านั้นควรจัดเป็นโซนของกลุ่มสินค้าเป็นต้นว่าสินค้าการเกษตรก็ให้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับสินค้าประเภทเครื่องใช้สิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนก็อยู่ส่วนหนึ่งประเภทเสื้อผ้าก็แยกกันอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งประชาชนก็จะสามารถที่จะไป เลือกซื้อได้ตามโซนที่จัดไว้นะครับจัดเป็นโซนของประเภทสินค้านะครับในโซนเดียวกันก็จะสามารถให้ผู้มาจับจ่ายนะครับตลาดของ อำเภอเลิงนกทาในช่วงวันเสาร์นะครับเป็นตลาดนัดซึ่งเรียนว่าพี่น้องประชาชนทั้งเขตอำเภอนิคมคำสร้อยเขตอำเภอดอนตาลเขตอำเภอเสนางคณิคมรวมทั้งอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้เข้ามาจับจ่ายสินค้าบริเวณนี้นะครับมีผู้เข้ามาจำหน่ายจำนวนมากแต่เนื่องจากการเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยทำให้พี่น้องเราอาจจะไม่ทราบจุดจำหน่ายเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ไขปัญหาก็คือการจัดโซนนิ่งประเภทสินค้าเดียวกันอยู่บริเวณเดียวกันให้พี่น้องได้มีโอกาส เลือกซื้อสินค้าตามโซนที่ตัวเองต้องการครับก็เรียนว่าอำเภอให้การสนับสนุนและเรียนต่อไปว่าอำเภอนะครับก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการหรือวางผังให้พ่อค้าแม่ค้าได้จำหน่ายสินค้าครับขอบคุณมากครับขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ